มันจะต้องมี การอิงอาศัยกัน มันจะต้องมีการที่ เปลี่ยนแปลงทีนี้พอมันอิงอาศัยกันอ่ะพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องอิงอาศัยสิ่งหนึ่งให้เปลี่ยนไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง หรือถ้ามันจะดับไปมันก็ต้องอิงอาศัยสิ่งหนึ่งให้ดับก่อน แล้วมันก็ดับตามไปหรือ นี่แหละมันก็เป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า ในกฎก็ทำงานไปด้วยกฎด้วยเหมือนกัน ปิดทับ เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ อ้าว พอมีสิ่งนี้ดับแล้วสิ่งนี้จะดับมันจะดับไปด้วยอะไรมันต้องมีเหตุปัจจัยให้ดับอะไรที่ทำให้ดับมันก็ต้อง มาอาศัยอนิจจตาธาตุ อนิจจังนั่นแหละ ให้เปลี่ยนแปลงให้ดับหรือว่านิโรธธาตุเป็นตัวดับเนี่ย นิโรธธาตุคือดับดับไม่เหลือเลยนะ ก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะ ก็ ตอนนี้พลังงานเต็มมากมายนะ เรื่องของพลังงานสสารนี้ มันก็อยู่เป็นส่วนหนึ่ง ของเรื่องของรูปนามเรื่องของรูปนามขันธ์ห้านี้นะ มันก็ ที่จริงมันก็เป็นพลังงานที่ดันดันดันส่งกันไป อย่างเช่นว่า อวิชชาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดวิญญาณ อวิชชาเนี่ยมันก็มีพลังงานของมันมันมีอำนาจมีพลังงาน ที่ดัน ดัน มันไม่ได้เป็นการไปถูกดันกันโดยเอาไปผลักๆนะไม่ใช่ มันเป็นพลังงานที่ดันดันกันไป ดันไปให้เกิดเป็นสังขารขึ้นมาสังขารก็เป็นพลังงานดันไปเป็นวิญญาณขึ้นมา วิญญาณก็ดันเป็นนามรูปขึ้นมานามรูปก็ดัน เป็นอายตนะขึ้นมา อายตนะก็ดันเป็นผัสสะผัสสะตัณหาเวทนา ตัณหาอะไรต่างๆอุปทานภพชาติเกิด เป็น นี่แหละธรรมะ ถ้าเราเข้าใจสภาวะจริงๆแล้วมันง่ายๆดังนั้นทุกขณะจิตที่เรา เดินยืนนั่งนอนฟังอยู่ตอนนี้นะ ทุกขณะทุกขณะเนี่ยนะ มันเป็นสภาวะธรรมทั้งนั้น สามารถที่จะเอามาปรุงได้ แต่ตอนแรกมาสเตอร์ก็พูดถึง น้องหมาเดินผ่านแวบเดียวเนี่ย สภาวะธรรมมันเกิดแล้ว ปิติเกิดสุขหรืออะไรแล้วแต่ที่เราจะเกิดขึ้นมานะก็ดูสภาวะมันไป แต่ดูสภาวะอะไร ก็ไม่เท่า ดูสภาวะของความที่เห็นความที่มันว่างมันดับ พอเห็นสภาวะเกิดแต่มันเห็น ไม่สิ้นสุดแต่ถ้าเห็นสภาวะของความว่างเนี่ย มันถึงที่สุดได้ ใช่ไหม อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะ ปฏิบัติต่อไป วันนี้นะนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็พูดคุยกันนะ แล้วก็ พลังงานตอนนี้ เต็มพิกัดนะเต็มพิกัด พระแม่ธรณี ตอนนี้ก็ เต็มไปด้วยพลังงาน นะ ขึ้นมาพระแม่คงคา ขึ้นไปถึง บนฟ้าบนสวรรค์วิมานทั้งหมดทั้งสิ้นจักรวาลทั้งหมด นะพลังงานเราเต็ม เพราะว่า อธิษฐานจิตของพวกเรานี่แหละทำให้ อนุภาคทุกๆอนุภาค สั่น เป็นคลื่นพลังงานเกิด vibration เกิด vibration เกิดเป็นความถี่เกิด resonance กับ ชั้น ลม ชั้น เทพเทวดา พระอินทร์ทั้งหลาย ที่สะเทือนไป นั้นวันนี้ทุกคนจะได้พลังงานมากมาย ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกเรื่องราวนะ วันนี้มาสเตอร์ก็แค่นี้ก่อนนะสวัสดี ก็นั่งสมาธิกันต่อนี่นะเชิญ
เจ้าค่ะ 74 บ้านนะแล้วก็ทุกๆมิติเนาะ ร่วมโน้มกราบนะมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน ขอบคุณทุกๆธรรมธาตุนะที่เป็นเหตุปัจจัยให้เราทุกคนนะได้มีโอกาสมาฟังธรรมบรรยายจากท่านมาสเตอร์น้อมกราบพร้อมๆกันเจ้าค่ะแล้วก็นะน้อมจิตน้อมใจนะร่วมกันปฏิบัติสมาธิพลังบำบัดนะเพิ่มเติมกันเลยเจ้าค่ะ ตอน